ข้อที่ 6.4 นะครับนะ อันนี้ขอทำวิธีเดียวเลยนะเลยนะ อ่ะ 0.7032 หารด้วย 6 0ตั้ง เอา 6 หารไม่ได้สักครั้งครับ ไม่ได้สักครั้ง 6 คูณ 0 ได้ 0 0ลบ 0หมดไปแล้วนะครับ นะ จะชักเลข 7นะครับ แต่เลข 7มันเป็นเลขหลังจุด เลยต้องจุดก่อน แล้วถึงจะชักเลข 7ลงมาได้ 7ตั้ง 6 หารได้กี่ครั้งครับ
หนึ่งค่ะ
1 ครั้ง 1 ครั้ง 1 คูณ 6 ได้ 6 ลบกันเหลือ 1 ชักเลข 0ลงมา กลายเป็น 10นะครับ 10ตั้ง 6 หาร ก็ได้ 1 ครั้ง 6 1 6 นะครับ ลบกันเหลือ 4 นะครับ ก็ต่อไปก็ชักเลข 3 ลงมา 6 7 42 ลบกันเหลือ 1 ชักเลข 2 ลงมา 6 2 12 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 0.1172 อ่ะถ้าเกิดเป็นอีกวิธีหนึ่งครับ เด็กๆแปลงตัวแรกสิ แปลงตัวตั้งสิครับ จะแปลงได้ว่าอะไร
7,032ส่วน 1,000หาร 6
นับดีๆนะจ๊ะ นับดีๆนะจ๊ะ ส่วนอะไรจ๊ะ
อ๋อส่วนหมื่น
ส่วนหมื่นใช่ นี่นะ เลข 7อยู่ในหลักส่วน10ส่วนร้อย ส่วนพัน ส่วนหมื่นเห็นนะครับ แล้วไปหารด้วย 6นะครับ 6มันก็คือ6ส่วน1ครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะ6ไปตัดนะครับ11 6 66เหลือ4 4เจอ3เป็น43 6 7 42เหลือ1 1เจอ2เป็น12 2 6 12นะครับเอาละครับก็เหลือมาเป็น1172ส่วนด้วยหมื่น นะเลข2เลยต้องไปอยู่ในหลักส่วนหมื่นนะครับ ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นนะครับ งั้นเลข2ก็มาอยู่ตรงนี้ เลข7เลข1เลข1นะครับ หรือบอกว่าใช้การเลื่อนจุดเอานะครับ1172จุดทศนิยมมาอยู่ตรงนี้ หารด้วยหมื่นหมื่นมี0 4ตัวจึงเลื่อน4ตำแหน่ง1 2 3 4พอเลื่อน4ครั้งจุดมาอยู่หน้าเลข1ตัวหน้าเลย เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ป่ะ เนี่ยจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมเลข0เข้าไป 0.1172 โอเคนะ อ่ะต่อไปครับ 2.92 หารด้วย4นะครับ2ตั้ง4หารไม่ได้สักครั้งเลยครับ ได้0ครั้ง4คูณ0ได้0 2ลบ0ได้2เราจะชักเลข9แต่เลข9มันเป็นเลขหลังจุด เลข9เป็นเลขที่อยู่หลังจุด งั้นเราก็ต้องจุดก่อน แล้วถึงจะชักเลข9ลงมาได้4 7 28ลบเหลือ1ชักเลข2ลงมา4 3 12งั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 0.73